คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ตามต่อแนวทางเลขของพี่ส้มระยองเด้อครับพี่น้องครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะพี่ส้มระยองกะให้แนวทางเลขกะแม่นอยู่เด้อครับผมครับกะแม่นกะแม่นต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะกะแม่นต่อเนื่องครับผมสำหรับเลขของพี่ส้มระยองครับพี่น้อง เด่นบนห้าครับผมงวดว่างหันไปลักลอย แต่ว่าพี่ส้มกะจับตัวกันให้แปดสามพร้อมกับเลขสามตัวพี่น้องเนาะเก้าแปดสาม ศูนย์แปดสามครับผมครับก็ถือว่าน่าสนใจเด้อครับผมสำหรับแนวทางสายบนของพี่ส้มระยองนะพี่น้องเนาะครับก็ถือว่าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองปฏิติดปะต่อครับผมลองหาตัวเด่นของอาจารย์แต่ละท่านที่แอดมินก็มาแชร์ได้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะสายบนครับเพราะว่าพอไพ่บุญพอหลองครับผมและอีกหลายๆท่านครับผมอาจารย์ตรงเตงพอเชียนสุโขทัยแล้วก็พอจอหอครับผมก็ไล่มากก็เยอะเนาะพี่น้องเนาะสายบนแล้วก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขของพี่สมไปวิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับผมกับพี่สมระยองครับครับผมกับก้อนที่เบื้องแนวทางตัวเลขของพี่สมแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอ่าพี่สมเด้อครับผมที่ให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเช่นเคยครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขของพี่สมกันเลยครับพี่ส้มครับ
ค่ะ
ครับแอดมินก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับตอนนี้พี่ส้มว่างแล้วใช่ไหมครับผม
ว่างแล้วค่ะ
ครับพอดีก็จะมาตามต่อแนวทางของพี่ส้มครับผมหลังจากงวดที่ผ่านมาก็อาจเข้าเลขบนนะพี่ส้มเนาะครับผม
ค่ะ
เข้าบนครับผมเลขพี่ส้มไปเข้าตัวกันแปดสามแล้วก็วิ่งบนห้าแล้วก็สามตัวเกือบแตกครับผม
ค่ะ ค่ะ
เก้าแปดสาม
<laughs>
<laughs> กับศูนย์แปดสามครับผมครับเอาพี่ส้มเลขเลขล่างงวดเนี่ยที่ผ่านมาไม่ไม่เข้านะครับผมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่อ่า เดี๋ยว เอ่องวดนี้พี่ขออนุญาตนะคะ ขอเป็นมัดรวมไปเลยค่ะ ล่างบนเลยเนาะ แต่จะสรุปเลขน้อยลงเลย
อ๋อครับผมมัดรวมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามต่อครับผมสำหรับเลขของพี่ส้มระยองครับผม วันนี้ได้ช่วงนี้ได้ไปทำบุญที่ไหนไหมครับผม
ก็ไปมาสองวัดค่ะ
อ๋อครับผม เดี๋ยว
ไปวัดค่ะไปแถวเอ่อไปวัดกู้มาแล้วก็ เอ่อวัดพญาสุเรนที่คลองสามวากรุงเทพค่ะ
ครับผม
เขาลือลือว่าตัวเลขแม่นยำก็เลย
<laughs> ครับ เดี๋ยวก็เป็นท้ายคลิปก็ได้ครับผม
ค่ะค่ะ
เผื่อมีเลขพิเศษมาให้นะครับผม ตอนนี้ก็ตามต่อเลขคำนวณครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เอาตั้งหลักก่อนนะคะ
ครับผม เลข
สองค่ะ
สอง
สามค่ะ
สามครับ
หกค่ะ
หกครับผม
เก้าค่ะ
เก้า
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ครับผม ครับ
ค่ะ
เลขตั้งหลัก ต่อมาก็
ค่ะ
เลขวิ่งเลขเด่นครับผม
เอาเด่นเลยนะคะ
ครับพี่ส้ม
ค่ะพี่เน้นเน้นสองนะคะ
สองนี่ตอนนี้พี่พี่ส้มได้แยกไหมครับผม หรือว่ารวมบนล่าง
อันนี้พี่พี่พี่มั่นใจนะสองตัวนี้มาเนี่ยแต่น่าจะมาล่างมาบน
ครับ
ก็คือว่าพี่ให้สองกับสามเนาะแต่พี่เน้นเน้นสองนะคะ
ครับผม
เป็นบนล่างค่ะ
เป็นเด่นบนล่างสองกับสามเน้นสองครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จับคู่ค่ะ
จับคู่บนล่างครับผม
ค่ะ สองศูนย์ค่ะ
สองศูนย์ครับผม
สามศูนย์ค่ะ
สามศูนย์ครับผม
หกสองค่ะ
หกสองครับ
หกสามค่ะ
หกสามครับผม
เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสามครับ
ค่ะ ขอขอกัดตัวกันนิดนึงนะคะ เผื่อหัวกระดกนะคะ เก้าสองค่ะ
เก้าสองครับผม
แล้วก็หนึ่งสองค่ะ
งวด หนึ่งสองครับผม งวดที่แล้วก็เข้าตัวกันครับผมแปดสาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เน้นเลยนะคะ
เน้น ครับผม
พี่เน้นเลยนะคะ สองศูนย์กับหกสองค่ะ
สองศูนย์กับหกสองครับผม ครับ
ค่ะ
หกสอง
แล้วก็ แล้วก็เน้นอีกอีกสองตัวนะคะสามศูนย์กับหกสามค่ะ
ครับ สามศูนย์กับหกสามครับผม
ค่ะ
ครับ ก็คืออันนี้เป็นบนล่างนะครับพี่น้องบนล่างครับผม สี่หางนี้บนล่างตัวเน้น ครับ สามตัวมีไหมครับพี่
ค่ะ สามตัวนะคะ แต่หลักร้อยนะพี่พี่พี่ก็กะว่า ไม่เจ็ดก็ห้านะคะ แต่พี่พี่ให้หลักร้อยเป็นเก้ากับห้าแล้วก็เจ็ดค่ะ แต่เน้น
ครับผม
ห้ากับเจ็ด
ครับ หลักร้อย
ลองดูเนาะค่ะตามตามสูตรคำนวณนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ครับผม
ตา เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
เจ็ดสามศูนย์
ค่ะแล้วก็ห้าหนึ่งสองค่ะ
ห้าหนึ่งสอง
ค่ะ
ครับ
อ่าเน้นห้าหนึ่งสองค่ะ
เน้นห้าหนึ่งสอง ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดสองศูนย์ค่ะ
เจ็ดสองศูนย์ ครับผม
ค่ะ
ครับ เน้นสองหางเลยครับพี่ส้ม
ค่ะ
ครับ เอาครับพี่น้องนี่ก็คือ เลขชุดบนล่างครับผมพี่ส้มระยอง ครับมั่นใจว่าต้องมีให้เห็นบนล่างแน่นอนครับผม แล้ว ในส่วนของเลขที่ว่าไปเสี่ยงโชคครับผมพี่ส้ม
เสี่ยงเสี่ยงโชคที่ที่ไปเอ่อแม่ตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนทองเอ่อโพอุ้มอะค่ะ ที่วัดพญาสุเรนนะคะ
ครับผม
ค่ะไปเลขทูปก็เลขเลขเลขนะคะศูนย์เจ็ดสามค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ค่ะ
โอ้เป็นเลขสลับกันกับเลขพี่ส้ม
เนี่ยค่ะ
<laughs> พี่ส้มให้เจ็ด เจ็ดศูนย์สามครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วก็แล้วก็ไป ไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ วัดพญาสุเรนนี่ก็ศูนย์หนึ่งสองซึ่ง มันไม่เกี่ยวกับตัวคำนวณเลยเพราะว่าพี่คำนวณก่อนแล้วแล้วพี่ถึงค่อยไปทำบุญแต่ตอนนี้เลขที่พี่ไปจุดธูปขอพ่อท่านอะ มาเลขตามนี้
ครับผม
พี่ก็ไม่ไม่รู้ว่าน้องว่า เออจะมามาด้วยเปล่าหรือจะมาเลขคำนวณพี่ เนาะ
ครับ ก็เป็นเลข
แต่พี่ก็มา
ถือว่าเป็นเลขชนกันอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะพี่ก็แปลกใจนิดนึงแล้วก็ไปแล้วก็ไปเสี่ยงเสี่ยงโชคที่วัดวัดกู้เนาะ
ครับผม
ก็สิบสี่ของ ของ พ่อปู่สำโรงอะนะมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
อืมมัน มันมันคือมันก็หลายแรงเนาะพี่ก็พี่ก็ไปขอพรจากท่านนะเนาะตรงไหนเออเด่นหรือหรือหรือถ้าให้โชคให้ลาภที่แม่นยำเหมือนว่าคนเขาไปขอกันพี่ก็ไปไปขอเนาะเผื่อจะมีโชคลาภร่วมกันอะไรมั่งเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับพี่ ครับ ขอบพระคุณนะครับผม
เนาะ
เป็นหาทั้งเลขคำนวณแล้วก็ให้แนวทางเสี่ยงโชคด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอดีมาชนกัน เอา
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ครับ เอาพี่ส้มเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะนำแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปพิจารณาครับผมสำหรับ
ค่ะ
เลขชุดนี้ครับผมของพี่ส้มระยองแล้วก็เลขเสี่ยงโชคด้วยครับผม ครับ แอดมินก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพี่ส้มเท่านี้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่ส้มสำหรับแนวทางดีๆครับผม ครับ
ค่ะ
ครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันเด้อครับผม
ก็ ค่ะ ก็ขอให้ ให้น้องก้าวมาเชียร์แล้วก็เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะเนาะที่ชมเนาะก็ขอให้รวยปังงวดนี้เนาะปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ จับตาเลขบนรางพี่ส้มให้ดีเด้อครับผมก็มาเชื่อกันอ่าเห็นว่าก็มีเลขที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับแนวทางเลขพี่ส้มก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งครับผมเพราะว่างบว่างหันเพิ่นกัด เข้าแปดสามแล้วก็จับคู่กับเกือบสามตัวเนาะพี่น้องเนาะเก้าแปดสามกับศูนย์แปดสามครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องของเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่ หนึ่งกันยายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ